นะครับคือเจ้าหนี้ทุกวันนี้มันหาตัวลูกหนี้ยาก นะครับและลูกหนี้ประเภทคนดังๆนี่แม่งไปส่วนใหญ่น่าจะหนาหน้าด้าน เราเป็นคนดังเราเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงเวลาเราโกงเนี่ยเราแบบนะเราก็หน้าด้านเพราะนั้นเจ้าหนี้เขาต้องอะไรเขาก็ต้องทำให้คุณเดือดร้อนต้องให้โลกรู้ ว่าคุณเป็นหนี้แล้วไม่จ่ายเขายอมครับคดีหมิ่นประมาทนะเขายอม เดี๋ยวนี้เจ้าหนี้ไม่มีใครกลัวแล้วนะยังไงก็โดนฟ้องหมิ่นประมาทก็ช่างมันไม่เป็นไร นะครับเขาพร้อมหมดทุกคนนะเพราะนั้นใครเดือดร้อนนะครับโดนคนดังๆเบี้ยวหนี้นะบอกพี่เด ผมชอบครับไล่ประเภทไม่ใช้หนี้แล้วขู่ฟ้องกลับเนี่ยผมชอบ นะชอบมากเลยคนพวกนี้เราจะต้องดัดสันดาน นะอยากให้คนพวกนี้มีที่ยืนในสังคมเพราะอะไรเพราะคุณเป็นคนดังเป็นแบบอย่างที่ดีอะแล้วคุณเบี้ยว เบี้ยวไม่พอคุณทำไมฟ้องกลับเขาด้วยเนี่ยไอ้คนพวกนี้อยากให้โลกรู้เป็นดาราเป็นนักการเมืองเป็นบุคคลมีชื่อเสียงเป็นอินฟลูเอนเซอร์แต่เบี้ยวเขาต้องเอาให้หนัก นะครับต้องเอาให้หนัก นะครับอันนี้ก็ฝากไว้ไอ้ที่ผมพูดมานี่ไม่ได้หมายถึงใครนะบางคนบอกพอพูดปุ๊บมันรู้เลยเนี่ยพี่เดนะพูดถึงหนูอย่าไปร้อนตัว นะครับกินน้ำเย็นมั่งอย่าไปร้อนตัวไม่ใช่พูดอะไรก็ไม่มีใครหรอกถ้าไปเบี้ยวหนี้หลายๆรายเจ้าหนี้เยอะๆเนี่ยมีหนูอยู่คนเดียวหนูใจเย็นๆหนูอย่าไปร้อนตัว นะไอ้ที่พี่เดพูดเนี่ยไม่ได้หมายถึงใครเลยนะอย่าร้อนตัวกินน้ำเย็นบ้างเปิดแอร์เย็นๆ แล้วก็บางครั้งเนี่ยไหว้พระไหว้อะไรไหว้เจ้าบ้างเข้าวัดเข้าวานะเป็นหนี้มันต้องใช้ ชาตินี้ไม่ใช้ชาติหน้าก็ต้องใช้ดอกเบี้ยก็ต้องจ่ายเขาตอนไปเอาเนี่ยโอ้โหแทบจะกราบตีนเลยนะครับกราบตีนเลยนะเลียตีนเลยบางรายเลียตีนเลยครับ ยอมทุกอย่าง ยอมหมดแต่พอถึงเวลาเป็นไงเบี้ยว นะใครเห็นด้วยกับพี่เดก็พิมพ์ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ Facebook YouTube TikTok พี่เดเขาจัดหลายอย่าง นะอันนี้ก็ ว่ากันไป นะครับผมไม่พูดถึงเรื่องอะไรนะครับนะช่วงนี้ก็คดีเรื่องหนี้เรื่องสินแม่งเยอะใครเดือดร้อนใครอะไรต่างๆ นะครับมันก็ต้องกดดันนะถ้าไม่กดดันแม่งก็ไม่จ่ายอะนะลูกหนี้สมัยเนี้ยต้องกดดันกันหนักอะ มีใครจะไปรอขึ้นศาลมันก็น้อยลงอะพอขึ้นศาลก็ไม่จ่ายบางคนบอกยื่นโนติสไปแล้วไปขึ้นศาลมันจ่ายไหมไม่จ่ายมันไม่ได้เดือดร้อนเพราะอะไรมันไม่มีทรัพย์สิน คดีแพ่งมันไม่กลัวกลัวคดีอาญา นะเข้าใจ นะครับอันนี้ก็เรื่องนี้เรื่องสินจบไปแล้วต่อไปครับเรื่อง เมื่อวานนี้ผมก็มีคดีดังอยู่สองเรื่องคดี คุณลูกหมีก็ไปที่สน.ทองหล่อ นะครับแล้วก็ฝ่ายตรงข้ามก็มาพี่ประมาณก็มาทนายฝ่ายตรงข้ามไปกันก็ไปเจรจาหนี้กันเรื่องเช็คเด้ง ต่างคนต่างแถลงข่าวกันไปผมก็เคารพพี่ประมาณนะครับพี่ประมาณนี้ก็เป็นทนายความรุ่นพี่ นะเป็น นะครับเป็นทนายความรุ่นพี่ที่ผมเคารพนับถือพี่ประมาณก็เป็นทนายความของคู่กรณีของคุณลูกหมีก็ขออนุญาตไม่เปิดเผยชื่อเขาแล้วกันนะไม่ต้องไป เปิดเผยชื่อก็เป็นทนายฝ่ายตรงข้ามผมทนายฝ่ายเจ้าหนี้เขาทนายลูกหนี้ก็เจรจากันหนี้2 ล้านบาท ก็เจรจากันนะ2 ล้านบาทเขาก็ขอต่อรองมาว่าจะจ่ายแค่1.4 ล้าน นะครับนะเราคุยไปคุยมาเราก็ตัดความรำคาญเราก็อยากจะเอา1.4 ล้านก็โอเค แต่ต้องจ่ายเงินสดนะพอถึงเวลาปรากฏอะไร ยังไม่พร้อมจ่าย นะเขาฝ่ายตรงข้ามก็บอกหนูยังไม่พร้อมจ่ายนะครับ ผมก็งงแล้วไปเจรจาทำไมจาก2 ล้านมาเหลือ1.4 ล้านพอถึงเวลาเอา1.4 ล้านกับ1.4 ล้านตัดไปเลยตัดใจลูกหมีบอก600,000เอา1.4 ล้านมายังไม่พร้อมจ่ายเพราะว่าอะไรอ้างว่าเราไปออกทีวีไปอะไรต่างๆนะทำให้เขาเสียหาย เขาก็เลยไม่จ่ายก็จบไปผมก็เลยบอกให้ตำรวจแจ้งข้อหาไปเลย จ่ายเช็คเด้งแจ้งข้อหาไปเลยผมบอกนะพอบอกแจ้งข้อหาเขาบอกงั้นก็จะแจ้งความจับหมิ่นประมาทเอาเลยครับ นะนี่ก็ลีลาของฝ่ายลูกหนี้นะฝ่ายเจ้าหนี้เราก็ไม่เป็นไรเราแจ้งความแล้วพรบเช็คเอาแจ้งไปเป็นคดีอาญา ให้ตำรวจแจ้งข้อหาไปนะแล้วก็ฝ่ายตรงข้ามเขาก็บอกเขาจะแจ้งความจับฝ่ายผมฝ่ายลูกหมีก็ไม่เป็นไรก็ให้แจ้งไปนะครับนะก็คือหมายถึงว่าเขาก็เอาคดีหมิ่นประมาทว่าเราไปแถลงข่าวแล้วเขาเสียหายมาต่อรองกับเรื่องไอ้เรื่องที่เขาเป็นหนี้เราและยังไม่จ่ายเขาก็เลยถือเป็นเหตุในการที่ยังไม่ชำระหนี้ เรื่องราวเมื่อวานนี้แม่งก็มีอยู่แค่นี้แล้วก็จบแยกย้ายกันไปผมก็บอกทางลูกหมีว่าอันไหนเราทำผิดเราหมิ่นประมาทอะไรเราก็ไม่เป็นไรเราก็ยอมรับสภาพไปแค่นั้นก็จบไปแต่คุณเป็นหนี้เราต้องใช้เรานะแม่งคนละเรื่องอย่าเอามารวมกันไม่ใช่ว่าเป็นหนี้แล้วไม่จ่ายแล้วไปไงแล้วไปอ้าง เรื่องว่าเราทำความเสียหายคนละเรื่องแยกไปเราทำความเสียหายเอาคุณฟ้องมาแจ้งมานะสู้คดีกันไปอ้าวไอ้ส่วนเป็นหนี้ใช้มันควรจะแยกกันแต่เขาเอาสองเรื่องมารวมกันแล้วบอกว่าเขายังไม่สะดวกในการจ่ายแล้วก็ไม่ว่าอะไรก็วันนี้ก็จบกันไป เรื่องราวแม่งก็มีอยู่แค่นี้ มันเป็นบทเรียนสำหรับเจ้าหนี้โอ้ยผมไปดูคอมเมนต์ต่างๆนะดูคอมเมนต์นะครับนะในทุกแพลตฟอร์มนะโอ้โหสนั่นหวั่นไหวนะครับก็อยากจะฝาก คู่กรณีผมเนี่ยเวลาท่านแถลงข่าวเวลาท่านพูดอะไรเนี่ยท่านดูคอมเมนต์บ้างนะ <laughs> ว่าสังคมเนี่ยเขามองท่านอย่างไร นะมันไม่ได้เกี่ยวกับการกระทำของลูกหมีลูกความผมนะแต่มันเกี่ยวกับไอ้สิ่งที่ท่านมาแถลงข่าวทั้งหลายเนี่ย ท่านลองอ่านคอมเมนต์นะว่ามีใครยืนเคียงข้างท่านบ้าง 100% เนี่ย นะ 100% เนี่ยเคียงข้างลูกหมีเลยนะอันนี้พูดตรงนะลูกหมีได้กำลังใจมากเมื่อวานเนี้ย นะ นะผมก็เลยพากันไปหลายคนเลยครับ หลายคนทั้งนักข่าวทั้งอะไรต่างๆดาราเจ้าหนี้อะไรต่างๆไปก็ไปนั่งกินไวน์กัน นะในท้องที่ทองหล่อ เมื่อคืนนี้กินเข้าไป4 ขวดผมกินเสร็จแล้วจำไม่ได้เลยนะลูกน้องขับรถบอกเฮ้ยมึงเป็นใครวะเนี่ยนะกินกันไป4 ขวดนะผมนะไวน์วานเนี่ย นะ ฉลอง อะไรฉลองว่าลูกหมีจะถูกดำเนินคดีข้อหาหมิ่นประมาทผมถามว่าลูกหมี น้องพร้อมติดคุกไหมเขาบอกพร้อม <laughs> พร้อมติดคุกครับลูกหมีบอก นะครับไปขึ้นศาลก็รับสารภาพไปเลย พร้อมติดคุก ยื่นคำร้องต่อศาลนะครับเหตุที่หนูต้องหมิ่นประมาทเพราะว่าอะไรหนูถูกโกงค่ะก็แค่นี้ก็จบเขายังไม่ชำระหนี้หนูหนูก็เลยทวงหนี้หนูเลยต้องติดคุกศาลมันก็เมตตา มูลเหตุในการที่จำเลยกระทำความผิดมาจากทวงหนี้จุกรู ทุกรู้ทวงหนี้อะไรครับทวงหนี้ที่หนูให้เขายืมให้พี่เขายืมตังไปแค่นั้นแหละ เราก็บอกศาลไปเลยว่าเราหมิ่นประมาทจริงอะไรจริงทุกอย่างจริงยื่นคำร้อง นะว่าหนู ต้องไปแถลงข่าวต้องไปบอกพี่น้องสื่อมวลชนเพราะอะไรเพราะหนูเดือดร้อน แค่นี้ผมก็บอกว่าเขาจบไปให้ศาลท่านเห็นใจไปแค่นั้นแหละครับแต่ช่วยใช้หนี้ให้หนูหน่อยแค่นั้นก็พอแล้วเรื่องราวสตอรี่มันมีแค่นี้ แล้วก็การต่อสู้คดีของพี่ประมาณ แล้วก็ฝ่ายคู่กรณีของลูกหมีเนี่ยเขาก็เป็นสิทธิ์ของเขานะจะต่อสู้เรื่อง เช็คค้ำประกันต่อสู้ว่าอะไรวะเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราหมิ่นประมาทเป็นสิทธิ์ของเขาต่างคนต่างใช้สิทธิ์ไปแต่ ในมุมมองของผมเนี่ยเป็นทนายของลูกหมีเนี่ยคือเราอยากให้มันแยกกันเป็นหนี้ใช้เงินมา เป็นหนี้ใช้เงินเรามา ส่วนเราหมิ่นประมาทเราทำลายชื่อเสียงฟ้องมาว่ากันไป แยกกันไปคนละคดีคือผมอยากให้มันเป็นอย่างนั้นนะคือมันจะได้ชัดเจนเนี่ย นะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับเนี่ยเรื่องนี้ไปจบแล้วนะเดี๋ยวผมก็อาจจะพูดเรื่องอื่นต่อไปก็คือเรื่องของต้นอ้อ ประธานมูลนิธิเป็นหนึ่งเมื่อคืนนี้ผมก็ ทำคดีของ ลูกหมีเสร็จ ก็ประมาณ 4-5 ทุ่มก็คุยกับต้นอ้อนะครับในฐานะเหมือนพี่เหมือนน้องกันผมไม่ได้เป็นทนายของต้นอ้อแต่ว่าเราเหมือนพี่เหมือนน้องก็สงสารน้องครับ ประธานมูลนิธิเป็นหนึ่งคือต้นอ้อ นะครับตอนนี้โดนกระแสมรสุมหนัก โดนพรรคพวกที่เคยทำงานอยู่ด้วยกัน นะมาแฉมาเปิดเผยว่านะ ต้นอ้อได้มีการชักชวนเขาไปซื้อวุฒิปลอมจากมหาลัยแห่งหนึ่ง นะ ชวนไปซื้อเขาเรียกอะไร เรียกอะไรชวนไปติดต่อมหาลัยเอกชนแห่งหนึ่งเพื่อ จะได้วุฒิการศึกษา จริงๆไม่น่าจะเรียกวุฒิปลอมเขาเรียกซื้อปริญญา นะครับตามข่าวนะ ว่าเนี่ยก็มีคนที่เคยต้นอ้อเคยช่วยเหลือเนี่ยมูลนิธิเป็นหนึ่งเนี่ย นะแล้วก็กล่าวหาว่าต้นอ้อเนี่ยไปชักชวน นะให้เขาเรียกไปซื้อปริญญาคือหมายถึงว่าจ่ายตังค่าเทอมแล้วไม่ต้องเรียนอะไรทำนองนี้แล้วก็งานก็หาว่าต้นอ้อเนี่ย นะไปเรียกเงินไปอะไรต่างๆเพื่อเขาอยากได้ตำแหน่ง ในสภาก็เลยไปติดต่อนักการเมืองอะไรต่างๆเนี่ย นะครับนะผมเมื่อคืนนี้ได้คุยกับต้นอ้อคืออย่างนี้ นะต้นอ้อก็บอกว่ามันมีเหตุการณ์เกี่ยวกับเรื่องการไปเป็นคนกลางไปติดต่อไอ้เขาเรียกอะไรติดต่ออะไรเรื่องตำแหน่งหรือว่าเขาอยากจะเรียนหนังสืออะไรต่างๆมันมีการติดต่อกันจริงแต่ว่าการที่คุณจะไปจ่ายเงินและได้วุฒิการศึกษาหรือไม่เนี่ยคุณต้องไปตกลงกันเองเขาก็เหมือนคนกลาง นะคุณอยากได้ตำแหน่งในการมาธิการหรืออะไรในสำนักนายกหรืออะไรอะไรตามที่เป็นข่าวเนี่ยคุณก็ไปตกลงเองแล้วก็จ่ายตังค์กันเองเขาไม่ได้ได้เงิน นะเพราะอะไรเพราะเจตนาของคุณคือคุณอยากได้ตำแหน่ง นะเกี่ยวกับเรื่องการเมืองอยากได้ตำแหน่งต้นอ้อได้ฟังนะและในขณะเดียวกันคุณก็อยากจะได้วุฒิการศึกษาคุณก็ต้องไปคุยกับมหาลัยเองเขาจะเรียก150,000 200,000อะไรคุณไปคุยกันเองเรื่องราวแม่งก็มีอยู่แค่นี้แล้วคราวนี้ก็ปรากฏว่า นะคุณก็อยากได้ตำแหน่งแล้วคุณก็อยากจะได้วุฒิการศึกษาแบบเร็วๆก็เขาก็แนะนำให้ก็คุณก็ไปว่ากันไปแต่ถามว่าพฤติกรรมของต้นอ้อเหมาะสมมันก็ไม่เหมาะสม เขาก็ออกมาขอโทษแล้วเมื่อคืนนี้เขาก็พิมพ์คำขอโทษเขาก็ส่งให้พี่เดดูผมก็ดูบอกเฮ้ยมันยาวไปน้องเขียนสั้นๆเราขอโทษไปเลย นะอะไรต่างๆเนี่ย อะไรที่เราคิดว่าเราเดินทางผิดไปแล้วเราก็ขอโทษไปนะแล้วก็บอกว่า เรายังขอทำหน้าที่จิตอาสาช่วยเหลือประชาชนต่อไปก็ต่อไปแม่ก็เป็นบทเรียนของคน นะก็ให้กำลังใจน้องนะให้กำลังใจน้องต้นอ้อนะอันไหนเราผิดพลาดไปเอาว่าไป นะ เดินทางผิดไป เพราะคนเราแม่งมีทั้งด้านมืดด้านสว่างบางคนเป็นนายกรัฐมนตรีแม่งยังหนีคดีเลย บางคนหนีไป16-17 ปีแล้ว คดีทุจริตคอร์รัปชันกลับมาได้รับการลดโทษ กลับมาเล่นการเมืองทุกวันเนี่ยเดินไปเดินมาพี่กลับมาแล้วนะ ผมกลับมาแล้วนะเห็นนะ เนี่ยอดีตนายกรัฐมนตรีตั้ง2 คน 3 คนคดีทุจริตกลับมาสังคมยังให้โอกาสเลยคืออย่างนี้ คือต้นอ้อเนี่ยเขาเดินทางพลาดทางผิดไปแล้วแล้วเขาก็ไปรู้จักกับคนบางคนซึ่งก็ไปมีความต้องการที่จะทำอะไรแปลกๆอยู่แล้วทั้งตำแหน่งทั้งอยากจะได้วุฒิการศึกษามันก็พอกันน่ะไอ้คนที่ออกมาแฉก็พอกันแต่ว่าพอมันมี ข้อขัดแย้งกันก็เป็นไงก็แฉกันไปแฉกันมานะพูดหยาบๆว่า พวกมึงก็พอกันเนี่ย ไอ้พวกที่ออกมาแฉต้นอ้อเนี่ยมันก็แผลกันตัวนะคุณก็อยากได้ตำแหน่งทั้งที่คุณสมบัติคุณมันไม่น่าจะได้มันก็เลยต้องไปเจรจากับคนบางคนที่เขาจะต้องเอาตังค์แลกกับตำแหน่งทางการเมืองแม่งก็เป็นเรื่องปกติในวงการไอ้ส่วนวุฒิการศึกษาไอ้คุณก็ไม่อยากจะเรียน แต่คุณอยากจะได้วุฒิคุณก็ต้องไปเจรจาเขาเองบทบาทต้นอ้อแม่งก็แบบนี้เหมือนเป็นคนกลางอ่ะไอ้คนที่มาติดต่อแม่งก็พอกันนะคุณก็นะมีความคิดที่อยากจะได้วุฒิประเภทไม่ต้องเรียนเหมือนกันหรือเปล่าแล้วก็อยากได้ตำแหน่งทั้งที่คุณมันไม่ควรจะต้องได้ตำแหน่งอ่ะมันก็พอกันนะแล้วเสร็จแล้วพอมีปัญหากันก็เอามาแฉกันผมว่าไอ้คนแฉกับต้นอ้อเนี่ยแม่งก็พอกัน นะครับนะผมไม่ได้สนับสนุนอะไรต้นอ้อนะแต่ผมเนี่ย ก็เหมือนพี่ชายคนหนึ่งอะไม่ได้เป็นทนายเขาด้วยน้องเดือดร้อนอะไรเราก็ว่ามาเนี่ยเดี๋ยวเช้าเนี่ยผมว่าต้องโฟนอินเนี่ยรายการของคุณดนัยช่อง 9เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand อะไรเนี่ยจะประมาณสัก 8:40 มั้ง นะเดี๋ยวเขาก็จะมาสัมภาษณ์ผมเรื่องต้นอ้อเนี่ยผมก็จะเนี่ยจะอธิบาย นะครับเพราะนั้นก็อยากจะฝากนะต้นอ้อก็ออกมาขอโทษนะ ก็โอเคมันก็ต้องมีมืดสว่างธรรมดาแล้วใครแม่งจะใสปิ๊งไหม ทุกคนนะไม่ว่าอะไรบิ๊กโจ๊กยังโดนกล่าวหาเลยนะบิ๊กโจ๊กอะแต่สังคมก็ยังให้โอกาสเพราะอะไรเขาไปนึกในส่วนที่บิ๊กโจ๊กทำคุณงามความดีบิ๊กโจ๊กไปโดนศาลออกหมายจับคดีสมคบฟอกเงินโดนคดี15749แต่ยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่สังคมก็ยังให้โอกาสเพราะฉะนั้นสังคมก็ควรยังให้โอกาสต้นอ้อบ้าง นะไอ้ผิดพลาดเนี่ยน้องก็ออกมาขอโทษแล้ว นะไอ้พวกที่แฉเนี่ยพูดหยาบๆพวกเองก็พอกันเนี่ยเองก็ไปติดต่อเขาอ่ะแล้วก็เสร็จแล้วก็ตังเติงเองก็จ่ายแต่ไม่ได้จ่ายกับต้นอ้อไปจ่ายกับคนที่เขาจะทำให้คุณได้วุฒิการศึกษาได้ตำแหน่ง อ่ะมันก็พอกันนะ ผมว่าพอกัน นะครับผมยกตัวอย่างมีคดีเนี่ยสมมติเราอยากจะฝากลูกเข้าเรียนเข้าโรงเรียนเราก็เอาเงินไปยัดเพราะลูกเราหัวไม่ดีสอบไม่เก่ง เอาจ่ายเงินเข้าไปอย่างเงี้ยมันก็พอกันนะไอ คนแนะนำมันก็พอกันไอคนเอาเงินไปให้เขาเพื่อยัดเพื่อจะเอาลูกเข้าโรงเรียนแม่ก็พอกันนะมันไม่ใช่ถูกหลอกไอแบบนี้เขาเรียกว่าผู้ร่วมกระทำความผิด นะผมเห็นดูข่าวเขาบอกว่าโดนหลอกมันจะโดนหลอกยังไงวะก็เองอยากได้ตำแหน่งทั้งที่เองก็รู้ว่าเองไม่มีคุณสมบัติไม่รู้จักนักการเมืองเองก็อยากจะจ่ายตังค์เพื่อให้ได้ตำแหน่ง อ่ะส่วนไอ้วุฒิการศึกษา เองก็ไม่ได้เรียนแต่เองอยากจะได้วุฒิเองก็เอาเขาก็แนะนำไปเองก็ไม่เอาเองก็รู้อยู่แก่ใจว่าเองไม่ได้เรียนไม่สมควรได้ปริญญาเองก็จ่ายตังค์ไปแบบนี้เขาไม่เรียกผู้เสียหายเขาเรียกผู้มีส่วนร่วมในการกระทำความผิด เพราะฉะนั้นเราเวลาเราติดตามข้อมูลข่าวสารเนี่ยเราต้องฟังให้มันรอบด้านเราจะเห็นเลยว่าอ๋อ พอกัน ศีลเสมอกัน ไอ้คนแฉบอกว่าต้นอ้อเนี่ยเป็นคนไม่ดีแอบอ้างคนนั้นคนนี้เรียกรับตังอะไรต่างและบอกต้นอ้อเป็นคนไม่ดีและไอ้คนที่ไปบอกว่ากูอยากได้ตำแหน่ง นะแต่กูอยากจะมีตำแหน่งทางการเมืองอ่ะแต่กูมีตังค์นะไอ้อย่างเงี้ยทั้งที่คุณไม่ควรมีคุณสมบัติได้ ไอ้คนพวกเนี้ยมันไม่ใช่ผู้เสียหายนะมันคือผู้ร่วมมีส่วนร่วมในการกระทำความผิดเพราะการจะเป็นผู้เสียหายในทางอาญาได้เนี่ยคุณต้องไม่มีส่วนร่วม นะครับ ต้องไม่มีส่วนร่วม ก็คุณไปร่วมกับเขาอะนะเพราะฉะนั้นอย่าไปพูดว่าถูกหลอกโอ้ฟังแล้วมันดูสวยมากดูหล่อมันคือผู้ร่วมกระทำความผิด นะหลังจากนี้ไปอ่ะถ้ามีการซื้อปริญญาใครเกี่ยวข้องก็ติดคุกไปดำเนินคดีไป นะต้นอ้อผิดอะไรก็ดำเนินคดีไปแต่สิ่งที่เขายังเหลืออยู่ต้นอ้อคือมูลนิธิเป็นหนึ่ง เขายังสามารถช่วยเหลือประชาชนได้อันนี้ต้องให้โอกาสเขาเราต้องแยกเพราะคนเราแม่งมีทั้งด้านมืดด้านสว่างมีหมดครับ ใครวะ ที่มัน จะเป็นคนที่แบบอะไรโอ้ใสสะอาด100% อะไร perfect แม่งไม่มีหรอก ดำๆด่างๆนั่นนะขี้กากจะขึ้นที่หูที่หลังก็แค่นั้นแหละที่ตูดก็แล้วแต่ นะคนดังๆหลายคนเนี่ย นะมันก็มีแผลบางคนแม่งก็เกี่ยวข้องกับรับผลประโยชน์จากพนันออนไลน์ก็มี นะบางคนก็ไปชักชวนคนลงทุนนะโดนก็ฟ้องร้องเป็นร้อยล้านก็มีบางคนเนี่ยคนดังๆที่เราเห็นนะเดินไปโอ้โหแฉคนนั้นคนนี้เปล่าหรอกตัวเองยังมีคดีอยู่ในศาลเนี่ย ไปชักชวนคนมาลงทุนทำธุรกิจ นะแล้วเสร็จแล้วก็มันไม่เป็นไปอย่างที่ตัวเองพูดก็โดนฟ้องไปร้อยล้านคดีอยู่ในศาลนะมันแต่ละคนเนี่ยแผลเวอะหวะทั้งนั้นน่ะไอ้ที่ออกมาแฉในสังคมเนี่ยแผลเวอะหวะ นะครับแผลเวอะหวะ นะทำตัวเป็นคนดีนะ เสือกเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรเสือกก็ไปทั่วแต่ตัวเองเป็นไงแฉคนนั้นคนนี้แฉวุฒิปลอมซื้อปริญญาแต่ตัวเองเป็นไงบางคนมีปริญญาแต่ใช้ความรู้ความสามารถนะไปชักชวนนักลงทุนไปชักชวนไปชักชวนมา มันไม่ได้อะทำให้นักลงทุนก็เสียหายก็ฟ้องไปร้อยล้านก็เยอะแยะเราอย่าไปคิดนะไอ้พวกที่แฉคนนั้นแฉคนนี้ นะบางทีนะรู้ทุกเรื่อง แต่เรื่องของคุณนะคุณมาทำไมไม่แฉพอกันนะ เพราะนั้นเรื่องต้นอ้อเนี่ยผมก็อยากจะแบบว่าไงให้มันจบได้แล้ว นะคดีความก็เดินไป นะพอกันไอ้พวกแฉก็ถูกแฉพอกันไอ้คนพวกนี้ไม่ใช่ผู้เสียหายคือผู้ร่วมกระทำความผิด ฝากไว้แค่นี้ นะครับนะตรงไปตรงมาพอกันแล้วเอาโอเคแล้วก็ปล่อยไปเป็นหนึ่งก็ช่วยเด็กช่วยสตรีช่วยคนแก่แล้วก็ปล่อยเข้าไป อันไหนเลวชั่วกับประนามไปถ้าอันไหนที่เขายังพอมีสติปัญญาที่ช่วยเหลือสังคมก็ว่ากันไปแยกเพราะคนสมัยนี้แม่งมีทั้งด้านมืดด้านสว่าง เป็นสสเตะเมียก็มี เห็นไหม นะเป็นนักร้องถูกกล่าวหาเป็นเมียน้อยก็มีอ้าวผลงานเพลงก็ว่ากันไป นะผลงานเพลงก็ว่ากันไป อ่ะไอ้นี่ นอกใจเมียก็ว่าต้องแยกแยะไม่ใช่แบบนอกใจเมียแล้วก็ไม่ต้องไปดูเพลงเขาไอ้มันอย่าไป เขาเรียกอะไรเขาเรียกภาษาฝรั่งเขาเรียกอะไร stereotype อะไรอย่าไปเหมาเหมือว่าอย่าไปเหมารวมแยกแยะ นะทุกคนเนี่ยมีด้านดีและด้านไม่ดีผมแม่งก็มีด้านไม่ดีเป็นคนขี้เมา ด้านไม่ดีผมแม่งไม่มีเรื่องตบทรัพย์รับบริจาคอะไรต่างๆผมแม่งไม่มี นะแล้วพูดทุกวันเนี่ยจัดรายการเงินไม่ต้องมาให้กูถ้าอยากจะให้กูนะวายอย่างเดียวเพราะกูเป็นคนขี้เหล้าเมายาแค่นั้นแหละแล้วก็ไม่เคยคิดว่าอยากให้ใครเป็นเหมือนผม นะครับเนี่ยอันเนี้ยก็ฝากไว้เดี๋ยวประมาณสัก 8:40 ผมจะให้สัมภาษณ์ดนัยเรื่องนี้ แล้วก็ช่วงบ่ายก็จะให้สัมภาษณ์เรื่องคดีบิ๊กโจ๊ก เนี่ยทาง PPTV ประมาณบ่าย 2:30 ก็จะทาง PPTV เรื่องคดีบิ๊กโจ๊กคือคดีบิ๊กโจ๊กเนี่ยตอนเนี้ย นะได้ข่าวว่าพี่เสรีวิสุทธ์เนี่ยแกไปถอนคำร้องที่เคยร้องเรียนท่านนายกเศรษฐาไปแล้ว